ดี๋ยวเรื่องเล่าภาคต่อ โอเค วันนี้ก็ไปซ่อมจักรยานที่วัดนี่ โอเค ตอนแรกเราไปที่ร้านตรงใกล้สวนตรงเนี้ย ทีเนี้ย โอเค เขาอะก็แบบเหมือนว่าซ่อมไม่ได้อย่างเงี้ย แต่เอาจักรยานไปสองสามวันนะแก เออ อันเนี้ยก็จะเล่าให้ฟัง พอเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็ไปที่วัดนี่ แถววัดนี่มาร์เก็ต ร้านจักรยานมันจะอยู่เยื้องๆกับตลาดวัดนี่ โอเค พอเสร็จปุ๊บก็ไป ตอนแรกอะไปถึง โอเค มันจะเลยวิไลที่ฉันเรียนอะโอเค Tower Hamlets เอยเขาเรียกอะไร New City ตอนนี้มันคือจะเลยไปนิดนึงใช่ไหมแล้วมันจะมีแบบว่าเหมือนแบบ alarm อะแก เธอที่มันวิวิวิที่ในคลิปวิดีโอโอเค ถ้าใครจะดูก็คือย้อนหลังคลิปวิดีโอที่ฉันทำคลิปวิดีโอแล้วฉันก็ทำแบบ อย่างเงี้ยเออ แบบลืมๆอะแบบลิงใส่อะเออ พอเสร็จปุ๊บใช่ไหม ฉันก็เดินไปตอนแรก alarm อะมันมาก่อน ทีนี้พอฉันเดินไปเหมือนมันมีคนเซตไว้โอเค ทีนี้พอฉันไปไปก่อนก็คือเหมือนมีคนจับตาดูเราตลอดอะโอเค ฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรอาจจะเป็นเพราะกล้องหรืออะไร ฉันไม่รู้แต่มีคนจับตาเราตลอด ซึ่งไม่ได้คิดไปเองทุกคนโอเค แบบมีคนแบบดราม่าโอเค แบบพยายาม discredit เราเวลาเราโพสต์ขายของโอเค พอเสร็จปุ๊บฉันก็ไปทีเนี้ยไปถึงวัดนี่มาร์เก็ตใช่ไหมมัน500 เมตรก็จะประมาณ500 เมตรจะถึงวัดนี่มาร์เก็ตพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็มาวิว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 อย่างนี้เลยเดอะกวดโอเค มาสองสองแวนเออพอเสร็จปุ๊บ ก็วิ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 อย่างนี้แหละทำทีนี้ฉันก็ดูไม่ใช่สองแวนมาขับมาวิววิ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 วแล้วก็วิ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 วไปอย่างงี้ไปมาไปมาสองครั้ง แล้วก็ขับแล้วก็ขับมาวิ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 วจอดโอเค ที่ตลาดวันนี้มาร์เก็ตเออตรงนั้นนะมันเป็นธนาคารเก่าที่ว่าฉันเคยเล่าว่า เออ เนี่ยที่ว่ามันเคยมีคนโปคนโปนในสมัยอดีตโอเค ก็จะไม่พูด เออ นั่นแหละ จะไม่พูดเยอะไง เพราะว่าตอนถึงตอนนี้มันก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ โอเค เข้าใจปะเออ พอเสร็จปุ๊บ แต่ฉันน่ะรู้ว่าใครทำผัวก็รู้ว่าใครทำโอเค โอเค เออ ก็คือ นั่นแหละ เราเป็นพยานนั่นแหละ แต่เราว่าเราก็แบบไม่ได้พูดอะไรหรอก เออ พอเสร็จปุ๊บใช่ไหม พอเสร็จเนาะเราก็ไปถึงเนาะทีนี้มันก็วิววิววิวมาใช่ไหมเราก็คิดว่าเออมันต้องแกล้งกูแน่เลยกูก็ทำท่ายืนดูแบบนี้ What's that What's that คนคนบนรถเมล์ก็มองแบบ แล้วทีนี้พอเราจะข้ามถนนปุ๊บใช่ไหมเราก็แบบหัวล้ออะแบบกั้นขำไม่อยู่ไงกูขำแบบเหมือนปัญญาอ่อน <laughs> ก็กูก็ขำแบบมันไม่มีอะไรที่นั่นอะจะว่าไปไปไปจับใครอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีอะตรงนั้นนะแกเออทีเนี้ยพอเสร็จปุ๊บอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นทีนี้ พอเสร็จปุ๊บเราก็เดินไปกำลังจะข้ามถนนไปอีก เดี๋ยวมันเป็นถนน main road แบบนี้ใช่ไหมแล้วมันจะเป็นถนนซับย่อยที่เราจะเดินไปด้านนี้ใช่ไหมด้านขวามือใช่ไหมเราจะเดินข้ามไปประมาณสี่ห้าคันรถนะเออรถประมาณสี่ห้าคันลุมเข้ามาเลยเว้ยแบบอะไรมันจะเลี้ยวเร็วขนาดนั้น คือลุมเลี้ยวอะเข้าใจไหมลุมเลี้ยวมาหากูอะเออลุมเลี้ยวมาหากูแบบก็ตั้งใจแกล้งอะไรดิสเครดิตนั่นแหละเพราะว่าวันนี้ฉันซื้อของมาขายอะไรเงี้ย2วันนี้โอเคอือฮึ ที่ในออนไลน์โอเค ในอินเทอร์เน็ตพอเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็แบบเจอแกล้งนั่นแหละเออเลี้ยวมาปุ๊บจะถึงเรานี่แหละทีนี้ เราก็ด้วยความที่แบบกูกั้นขำอะคือแบบกั้นขำว่าเฮ้ยตำรวจแม่ง เอ้ยเดี๋ยวคือ ดกวด <laughs> ไม่ใช่ตำรวจ ดกวดโอเคดกวดคือแบบเฮ้ยแบบสติกูก็แบบกูก็ขำยืนขำอยู่ตั้งนานคนบนรถเมล์ก็แบบมองแล้วก็มองแบบเฮ้ยขำคนผ่านไปผ่านมาก็มองแบบมองเต็มว่าเฮ้ยมาทำไมกันเยอะอะไรเงี้ยสี่ห้าคันหกไปกันประมาณเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่รถตะกรวดมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณห้าหกคันโอเคแวนเออแบบเหมือนแบบอุ้ย <laughs> คีย์ใหญ่คีย์คลีคีย์ใหญ่เหมือนคีย์ใหญ่กูขำ <laughs> เหมือนขี้ใหญ่กูอะ พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็เดินไปจะข้ามถนนทีนี้รถธรรมดาก็มาเว้ยประมาณห้าหกคันเหมือนแบบจะมาสกัดเหมือนแบบจะมาสกัดเราไม่ให้เราข้ามถนนนะแก ถ้าสมมุติว่าสติไม่มีตอนนั้นนะก็คือข้ามไปอะ คือรถชนแน่นอนโอเคมาทั้งซ้ายขวาแต่เราก็ดูก่อนข้ามเนาะ ว่าจะไปด้านไหนถูกปะเออแล้วทีนี้ เราก็ข้ามไปแต่ไอหมาคือแบบว่า มันไปก่อนกูแล้ว500 เมตรแล้วไอ้นั่นคือแบบว่ากูไม่รู้ว่ามัน panic หรืออะไร <laughs> กูไม่รู้ว่ามันอะไรอีผัวคือแบบมันไม่ได้ยืนขำกับเราเข้าใจปะกูยืนขำคนเดียวแบบกูกั้นขำไม่อยู่คือแบบว่าเฮ้ยทำไมมาอะไรกันเยอะเออนั่นแหละ ก็อย่างนี้แหละประมาณนี้แต่ที่เล่าไปที่ในคลิปที่แล้วก็คือเล่าความจริงที่ว่าเขาต้องจำให้ได้โอเคว่าเราอะให้การเวลาที่เขามาที่บ้านเนี่ย เราอะให้การไปยังไงโอเคเราก็บอกไปแล้วโอเคว่าที่ว่ามีคนจะขู่ฆ่ากับเออเขาเรียกอะไร กับจะเอาเราเนี่ยไปที่อื่นเนี่ยแต่เรายังไม่ได้พูดว่าหวังสมบัติโอเคเข้าใจปะ แต่ถ้ามีเขาวหน้าเราจะลึกลงรายละเอียดไปว่าเออเฮอเรื่องนี้แหละสาเหตุมาจากเรื่องมีคนต้องการสมบัตินี่แหละโอเคเข้าใจปะเออ แต่ทีนี้เขาจะมากดเราก็ไม่ถูกจะมาอันนั้นเราก็ไม่ถูกเพราะเราได้พูดให้การไปแล้วเข้าใจปะทุกคนตอนที่เขามาบ้านเก่าครั้งหนึ่งที่นี่เออบ้านใหม่ด้วยเออ ประมาณนี้ก็เล่าเขาเรียกอะไรเท้าความไปใช่ไหมเขาต้องไปจำรายละเอียดทุกอย่างให้ได้ก็คือ ทุกรายละเอียดที่เราบอกไปนะมันสำคัญมากกับชีวิตเราถูกไหมทุกคนเรา make sure ว่าเราอะไม่ตายฟรีถูกปะ อันนี้ก็จะเล่าไว้เป็นหลักฐานโอเคว่าเออมันเป็นเรื่องมันเป็นแบบนี้โอเคถ้าวันหนึ่งสมมุติว่า โดนอะไรอย่างเงี้ยตายไปอย่างเงี้ยคือเรา make sure ว่าเราไม่ตายดีไม่ตายฟรีแล้วเขาสามารถที่จะจับคนร้ายได้ที่ทำได้ถูกไหมทุกคนอันนี้ก็จะเล่าไว้เป็นหลักฐานว่าเอออย่างนี้อย่างนี้เออนั่นแหละทีนี้ ก็แบบเออคนก็ดูเต็มบางคนก็เดินมาแล้วก็แบบ หัวล้อแบบ อะไรอย่างเงี้ยสมน้ำหน้าอะไรเงี้ยเออว่าโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ คือจะให้ทำยังไงล่ะเราก็แบบ มันต้องซีเรียสใช่ไหมแต่กูปกติหรือเปล่าก็คือ ยืนขำไปเป็นตัวเองเป็นยืนขำเพราะว่าตัวเองอะก็คือบ้าจี้ด้วยแบบว่า คือเวลาหัวเราะบางทีก็คือหยุดไม่ได้ทุกคนมันเป็นบางทีเออทีนี้ ก็ไม่รู้ว่าปกติไหมแต่ว่ารู้ว่าตัวเองอะเส้นตื้นโอเคทีนี้เราก็มองแบบว่าเฮ้ยแต่มันควรจะร้องไห้ไหมวะเจอแกล้งขนาดนี้แต่เราก็คือกู make sure ว่ากูไม่ได้ทำอะไรผิดอะกูก็ยืนดูแล้วกูหัวเราะแบบ <laughs> สติหลุดไปแล้ว <laughs> อะไรแบบเนี้ยเอ้ยไหวปะวะ มาเยอะอีคนมาทั้งโรงลงกโรงแล้วหรือเปล่ากูขำแบบนี้ ขนมาหมดแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหละก็ยืนยืนมาแล้วก็ทำท่าแบบ เอ่อใส่อะไรเขาเรียกอะไรไอ้พวกที่มันมีเป็นสายแบบอะไรรัดน่ะแกเหมือนเป็นเครื่องแบบนั่นแหละแต่ว่าเป็นสายรัดอยู่ตรงนี้มันก็ทำท่าเป็นแบบเสื้อเสื้อกั๊กทำแบบรัดแบบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กูก็แบบ <laughs> กูขำกูก็หัวเราะทีนี้เข้าไปในร้านจักรยานอะแกฉันก็ขำกั้นขำไม่ได้ฉันก็ยังหัวเราะเลยคนในร้านคนในร้านจักรยานก็บอกว่ามึงหัวเราะอะไรเงี้ย ทุกคนก็แบบเออมีคนอมยิ้มมีคนแบบเฮ้ยมันไม่ตลกนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่กูขำอะคือแบบ ว่ามาทำไมเยอะอะคือแบบที่ฉันโพสต์ไปอะเนาะเออนั่นแหละก็ ก็ไปดูแล้วก็มีตามนั้นตามจริงก็มีคลิปแหละแต่ไม่อยากลงคลิปแต่ว่ามีคลิปอยู่ฉันอาจจะลงเป็น private เอาไว้เอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานที่ว่า เออเนี่ยโดนโดนแกล้งจริงอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะมาลงฉันยังไม่รู้ฉันต้องไปดูก่อนว่าฉันลงได้หรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวว่า เดี๋ยวจะบอกว่าอุ้ยไปแอบถ่ายไปอะไรเงี้ยเข้าใจปะก็คือแบบเนาะเราก็ต้องระวังเรื่องนี้เออประมาณนี้แหละทีนี้ฉันก็เล่าไว้เออ ก็คือเขาจะมาไม่พอใจใจเราอะไรงี้ไม่ถูกเขาต้องไปดูว่าที่เราให้การไปอะโอเค ที่เขามาเนี่ยที่บ้านอะไรเงี้ยเขาต้องเก็บทุกรายละเอียดเพราะเราจะพูดทุกอย่างมันสำคัญกับชีวิตเราที่อันนี้พูดสองรอบแล้วโอเค ก็คือประมาณนี้อืมอันเนี้ยฉันก็เล่าในห้องเออ นั่นแหละมันก็มีประมาณนี้ทุกคนแต่ว่าคือจะทำยังไงได้จะพูดตรงๆคนที่จะมาเอาสมบัติก็เป็นญาติของดากวดโอเคเข้าใจปะ คือก็คือว่ากูมันรู้จักดากวดเออก็คือกูเนี่ยมีเรื่องกับญาติดากวดเข้าใจปะ <laughs> เออก็ประมาณนี้แหละเออก็คือ ก็คือถ้าเขาเรียกอะไรถ้าเขาไม่หยุดหาเรื่องเราก็เออเราก็เราให้การไปตามตรงโอเคว่าอะไรเป็นอะไรประมาณนี้ทุกคนอืม คราวนี้ถ้าเกิดมีอีกใช่ไหมเราก็ต้องลุกลงลึกรายละเอียดโอเค ว่าอย่างนี้อย่างนี้เขามาทำแบบนี้ต้องการสมบัติอย่างนี้อย่างนี้โอเคเข้าใจทุกคน ก็คือประมาณนี้เนาะเออนั่นแหละนี่ก็บอกคร่าวๆไว้นั่นแหละตามนั้นทุกคนก็ไม่ได้เป็นเรื่องโกหกเรื่องที่เล่าไปเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นโอเคอือฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็แค่นี้ก่อน นี่ก็เพิ่งตื่นแหละ แล้วก็เพิ่งตื่นก็ไม่รู้จะนอนตอนไหน ประมาณนู้นแหละ เที่ยงคืนตี 1ตี 2แหละ โอเค ทุกคน ก็ประมาณนี้ แต่อีผัวคือไปแล้ว คือไปแล้ว ข้ามถนนไปแล้ว คือ ไม่ได้ถึงร้านจักรยานแล้ว กูยังถึงอยู่สามแยก <laughs> แบบฮามาก มันก็แบบ ทีนี้พอเราก็มองดูแต่นี่ ทีนี้พอมองไป เอาเฮ้ย มันไปแล้ว โอเค ทุกคน ก็เล่าประมาณนี้ ถ้ามีอะไรจะเล่าฮอตไลน์อีก โอเค